นิทานอีสปเรื่องจูปิเตอร์และลิงไม่มีหาง อยู่มาวันหนึ่งเทพจูปิเตอร์ มีความประสงค์ให้เหล่าสัตว์บนสวงสวรรค์มาชุมนุมต่อพระพักตร์โดยพร้อมเพรียงกัน และมีความประสงค์ให้นำลูกๆมาด้วยเพื่อคัดเลือกว่าสัตว์ตัวใดมีลูกที่งดงามที่สุด แม่ลิงไม่มีหางพาลูกๆของมันมาเข้าเฝ้าเทพจูปิเตอร์ก่อนสัตว์ทั้งหลาย เจ้าลิงโอบกอดลูกไว้ในอ้อมแขนด้วยความรักอันเปี่ยมล้น เทพจูปิเตอร์เห็นพฤติกรรมของแม่ลิงจึงตัดสินว่า ครอบครัวของแม่ลิงไม่มีหางงดงามที่สุด นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า สิ่งที่เห็นอาจจะไม่ใช่ที่สุดถ้ายังไม่ได้เปรียบเทียบกับอย่างอื่น พุทธภาษิต ตเถเวกัสสะกลยานัง ตเถเวกัสสะปาปะกัง ตัตมาสัพพังนอกลยานัง สัพพังวาปินอปาปะกัง สิ่งเดียวกันนั่นแหละดีสำหรับคนหนึ่งแต่เสียสำหรับอีกคนหนึ่ง เพราะฉะนั้นสิ่งใดๆมิใช่ว่าจะดีไปหมด และก็มิใช่จะเสียไปทั้งหมด